วันนี้ก็ จะมา บอกวิธีนะครับ การ ตัดตอ นะครับ นี่นะครับ นี่ไก่ผม ตอยาวอุ๊ย ตอยาวเห็นนะ นี่ ตอยาวยาวเฟ้ยเลย แต่ผมจะเอายางเนี่ยยางวงนะรัดตรงขานะครับรัดอย่างนี้ครับ รัดไว้สักพักหนึ่ง เพื่อ เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวจะดู เห็นไหมตอยาวแต่ข้างนี้ผมทำไปแล้วนะ แต่ข้างนี้ตอมันยาว แล้วเอายางรัดแล้วก็เอาเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ตัดไว้ตัดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเลือดจะได้ไม่ไหลนะครับ ก็อย่าตัดสั้นมากนะครับเพราะมันจะโดนเนื้อ ก็ตัดประมาณคิดเอาว่าประมาณ ถ้าวัดเป็นมิลก็ ประมาณ5 มิลนะครับประมาณ5 มิล เดี๋ยวก็จะกัดน้ำเขาไปก่อน เป็นพ่อพันธุ์นะตอนนี้ ให้เขารู้สึกเย็นๆ เพราะอากาศมันร้อน ขาเลย ดำปึ๊ดแต่ เท้า เนี่ยผมก็จะตัดนะเดือยมันยาว เนี่ยเดือยยาวมาก เป็นพ่อพันธุ์นะตอนเนี้ย แต่ว่าตอนตัดน่ะ ผมจะไม่ได้ตัดให้ดูนะครับ เพราะว่า มันจะ เป็นการทารุณกรรมสัตว์ ผมก็เลยไม่ได้ตัดให้ดู แต่ผมจะบอกวิธีตัด จะบอกอีกรอบก็ได้ครับ เนี่ยเราเอายางรัดตรงนี้นะครับ ยางรัดข้างบนเนี่ย ยางวงรัดเลย แล้วก็เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ตัด นะครับ โอเคนะครับ ใครที่ ชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ